สบายดีพี่น้องสบายดี เอฟ ซี บัสุขุสุคนเด้อพบพ้อกันคือเก่านะพี่น้องในบรรยากาศยามมื้อเช้าพี่น้อง มื้อนี้เป็นมื้อบุญเดือนสามออกใหม่สามค่ำนะพี่น้องเนาะ นี่ หลายคนเพิ่นก็สิมาซื้อเครื่องของพี่น้องอ่าไป เปิดประตูเล้าเนาะบางคนก็เปิดแล้วแต่เช้าพุ่นแหละ มื้อนี้ก็พากันมาเลาะตลาดพี่น้องบรรยากาศก็คือเก่าเลย เย็นคือเก่าเนาะปะ กล้องอาจสิบ่ชัดเด้อพี่น้องเครื่องน่ะมันแบตเบิด นอนลืมสาก <laughs> อู้น้ำหมอกปะ คนก็แบบว่าคือเก่าเนาะ มีปูมีปลาขาย เค้กก็ขายดี สองสาม ไม่ใช่พวกกับนี่
นี่มันงามเลยกันตัวนี้ค่ะ อันนี้มันเริ่ม องุ่นเถอะแม่ตัวราคาแพงไหนก็ต้องถือ องุ่นค่ะราคาแพงกว่า ต้มก็ได้ปิ้งก็ได้เผาบัดทางกาบนี่มันจังหวาน อีหลีได้คนหมักได้เผาบัดทางกาบเลยนี่หวาน
ถ้วยนะใด
เตือนแล้วสิพร้อมจะถ้วย
เอา สามถ้วยเอาแมงอันน่ะเด้อให้เฮา
ปนเธอหนึ่งบ่ปนเลยบ่
บ่ <laughs> อยากได้แต่แมงอ่ะ บ่ ข้อยเว้าเอาแต่แมงอันนั้น แมงอันนี้ข้อยบ่เอา เอาสามถ้วย
จ้าจะถ้วยค่ะสองถ้วยอยู่นี่ฮะ
<laughs>
อะไรก็จะได้ถอกอีกแล้วค่ะ เขาจะได้ถอกคืนอีกแล้วค่ะอ้าว้
โอ ยอะไร
ไอ้เหี้ยจะเป็น มันหนาวมันจะคือ กระสองเนาะ
แม่งตั้งแม่งที่นั่น
เออสิบพันกีบ อันนี้เท่าไหร่ สิบพันลูก สองละสิบพันเห็ดมาใหม่ๆ
อืมเกิบอยู่นี่ก็มีเนาะ หันมาทางนี้ก็สิขายดีหน่อยหนึ่งพี่น้อง อันนี้จะเป็นร้านขายข้าวปุ้นเนาะ เพิ่นเอาข้าวปุ้นมาขายก็ป๊าดขายดีขนาดผู้ละสิบผู้ละห้าโลเนาะพี่น้อง เขาสิเอาไปเฮ็ดบุญหรือว่าเอาไป กินแหละพี่น้องซุมแซวเนาะ มื้อนี้ก็เป็นมื้อ ออกใหม่สามค่ำแหละเนาะ เป็นมื้อไขประตูเล้าพี่น้องก็ขายดีขนาดคนหุ่มขนาดเลยข้าวปุ้นนี่ สุดๆเนาะ พ่อค้านี่สิ ไหวอยู่บ่ <laughs> แบบลูกค้าหุ่มขนาดเลย มื้อนี้ต้องขายหมดเกลี้ยงเนาะพี่น้อง ย่าง มาหาซื้อกิ๊บนะพี่น้อง กิ๊บก็ซื้อไปบ่ได้ก็หักบัดนั้น ซื้อไปบ่ได้ก็หักบัดนั้น สิซื้อเอาเป็นยางเอาบัดนี้พี่น้อง หักญ้อนหยัง ญ้อนเวลานอนแล้วบ่ได้ถอดนะพี่น้อง
อันนี้นี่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 เป็นทอน
นอนแลบเลย
ใจแล้วมันให้ทอนหรือบ่ให้ทอนเท่านั้นแหละ สามดวงหา เช็คลูกชาย มาขายเด้อเด้อมาขายเด้อเด้อมาขายทั้งพี่เนี่ยมาใส่ธงให้เลยสิบอกงูมาแล้วฮะ อันนั้นที่มา
ซื้อหนังยางหัดผมแล้วแล้วก็สิขอจบไลฟ์เพียงส่ำนี้เด้อพี่น้องเด้อ <laughs> ไปหาจะสิไปซื้อหยังสิไปซื้อของใช้ในตอนนี้เนาะ โอเคเนาะพี่น้อง สำหรับคลิปนี้ก็ขอฝากไว้เพียงส่ำนี้เด้อพี่น้องเด้อ ไปก่อนพี่น้อง หาซื้อของกินต่อก่อน <laughs>